สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิธรใจวงศ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือประตูเมืองลับแลนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะคะของ อำเภอลับแลของเรานะคะ ค่ะ จากประตูเมืองนะคะ เราก็จะมาเจอกับประติมากรรมนะคะ แม่ม่ายยืนอุ้มลูกกับสามีนะคะ ที่นั่งคอตกอยู่นะคะ และมีคำที่เขียนว่าขอเพียงสัจจวาจา ที่แสดงถึงตำนานของเมืองนี้นะคะ นั่นก็คือการห้ามพูดโกหกนั่นเองค่ะ เอายัง ค่ะ และต่อไปนะคะนี่ก็คือถ้ำจำลองตำนานเมืองลับแลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปค่ะ
ตามตำนานของเมืองลับแลที่เล่าสืบต่อกันมานั้นมีอยู่ว่า มีชายหนุ่มชาวทุ่งยั้งเกิดหลงทางเข้าไปในเมืองลับแล และได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่ง จึงเกิดความรักใคร่ชอบพอกัน ผู้ชายจึงออกอุบายว่าหลงทางกลับบ้านไม่ได้ ฝ่ายหญิงจึงชักชวนให้อยู่ด้วยกันจนมีลูกอายุสองขวบ อยู่มาวันหนึ่ง หญิงสาวได้ออกไปเก็บผักหาฟืน ส่วนฝ่ายชายอยู่บ้านเลี้ยงลูก ในขณะที่ลูกกำลังหลับสนิทก็ได้ผวาตื่นขึ้นมา ร้องไห้ไม่หยุด ฝ่ายชายจึงปลอบลูกว่า อย่าร้องไห้เลยแม่เจ้ากลับมาแล้ว เนื่องจากการครองเรือนในเมืองลับแลห้ามมีการโกหกเช่นนั้น ฝ่ายชายจึงต้องออกจากหมู่บ้านไป ก่อนไปหญิงสาวได้มอบย่ามให้และกำชับว่าห้ามเปิดระหว่างทาง และขณะเดินทางกลับ ชายหนุ่มทนความหนักไม่ไหว จึงเปิดย่ามดูและพบว่าในย่ามเป็นขมิ้น จึงทิ้งไปเหลือไว้เพียงชิ้นเดียว เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าขมิ้นนั้นได้กลายเป็นทองคำ จึงเกิดความเสียดายที่เก็บกลับมาเพียงชิ้นเดียว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลนะคะ พิพิธภัณฑ์เมืองลับแลนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีพนมมาศนะคะ เป็นศูนย์กลางเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชุมชนของเมืองลับแลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ ค่ะ เรือนลับแลนะคะ เป็นบ้านทรงไทยทรงสูงสมัยก่อนนะคะ ที่ คนเมืองลับแลใช้อาศัยกันอยู่นะคะ แล้วเรือนลับแลเนี้ยเป็นการจำลองชีวิตการเป็นอยู่ เช่น การกล่อมลูกในวัยเด็กนะคะ วิธี การทำอาหารนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมการแต่งกายประเพณีต่างๆ ในอำเภอลับแลค่ะ และนี่ก็จะคือลวดลายของผ้าตีนจกนะคะ และก็การแต่งกายของชาวลับแลนะคะ ซึ่งในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่นะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็จะ ให้มีการแต่งกายแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นการนุ่งสโลงนะคะ นุ่งสโลงแล้วก็มีตัวซิ่น มี มีลายประกอบนะคะ แล้วก็เป็นผ้าสบายค่ะ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่เอาไว้ใช้อยู่ไฟของผู้หญิงหลังจากการคลอดบุตรนะคะ ประเพณีดั้งเดิมที่สตรีหลังคลอดในพื้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ปฏิบัติเพื่อฟื้นฟูร่างกายโดยอาศัยความร้อนจากไฟเพื่อขับของเสียกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูกและช่วยให้แผลแห้งเร็วขึ้น การอยู่ไฟในอดีตมีทั้งการนอนบนกระดานไฟ การนวดประคบสมุนไพร และการอบไอน้ำสมุนไพร โดยมีระยะเวลาและการดูแลเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือยุ้งข้าวนะคะ ซึ่งชาวลับแลสมัยก่อนนะคะ จะนิยมสร้างยุ้งข้าวไว้ในบ้านนะคะ ซึ่งเอาไว้เก็บข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้าหลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว และยังใช้เป็นการห้องเก็บอุปกรณ์ที่ทำในการเกษตรแล้วก็ทำนาด้วยค่ะ ห้องครัวของชาวลับแลสมัยก่อน เป็นครัวแบบยกพื้นไม้อยู่แยกจากเรือนนอนหรือเรือนใหญ่เล็กน้อย เพื่อกันควันไฟและกลิ่นอาหาร พื้นและฝาครัวทำจากไม้ไผ่หรือกระดานไม้ท้องถิ่น หลังคามุงจาก ครัวจะโปร่งมีช่องระบายอากาศมากเพื่อให้ควันไฟออกได้สะดวก ส่วนใหญ่จะเป็นการประกอบอาหารโดยเตาไฟ หรือเตาฟืนนั่นเองค่ะ ประเพณีก๊างบูยา เป็นประเพณีเก่าแก่ที่อยู่คู่กับชาวเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยยวนล้านนาที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ประเพณีสลากภัตของชาวลับแล เป็นการทำบุญถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ โดยการจับฉลากเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและผู้ล่วงลับ มีหลากหลายรูปแบบ เช่น สลากภัตทุเรียน สลากภัตชะลอม และสลากภัตหาบ ประเพณีนี้สะท้อนถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ความสามัคคีในชุมชน และความผูกพันกับวิถีเกษตรกรรมของชาวลับแล ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือ ภาษาลับแล เป็นภาษาถิ่นในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากภาษาล้านนา ในอดีตเคยมีความคล้ายคลึงทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนกับภาษาล้านนา แต่ในปัจจุบันยังคงมีการใช้ภาษาพูด แต่ภาษาเขียนมีใช้น้อยลง นอกจากนี้อำเภอลับแลยังมีวัฒนธรรมและภาษาถิ่นแบบสำเนียงสุโขทัยโบราณในเขตทางใต้ของอำเภอ ซึ่งเกิดจากการอพยพย้ายถิ่นฐานในอดีตนั่นเอง ข้าวแคบ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวอำเภอลับแลทางตอนเหนือตั้งแต่ตำบลชัยจุมพลขึ้นไป เป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวลับแล สันนิษฐานว่าน่าจะมีมากกว่า สองร้อย ปีขึ้นไป ข้าวแคบของลับแลจะมีลักษณะเป็นแผ่นสีขาวบางใสคล้ายกับพลาสติก แผ่นแป้งที่ได้จากน้ำแป้งหมักที่ผสมเกลือ งาดำ ร่ายลงบนผ้าที่ขึงบนปากหม้อดิน ขณะที่มีไอน้ำเดือดเหมือนกับการทำข้าวเกรียบปากหม้อ และในปัจจุบันได้มีการปรับแต่งรสชาติต่างๆเพิ่มเข้าไป ข้าวพันผัก เป็นอาหารที่สืบเนื่องมาจากข้าวแคบ แล้วนำมาประยุกต์ให้เกิดสารอาหารเพิ่มขึ้น ด้วยการนำผักชนิดต่างๆมาใส่ลงบนแป้งที่อยู่บนปากหม้อ แล้วทำให้สุก ก็สามารถรับประทานกับน้ำจิ้มได้เลย โดยไม่ต้องรอให้แห้งเหมือนกับข้าวแคบ สาเหตุที่ชื่อว่าข้าวพันผัก เพราะว่าแป้งที่ห่อผักทำมาจากข้าว ดังนั้นจึงเรียกว่าข้าวพันผักนั่นเอง หมี่พัน คนลับแลสมัยก่อนชอบกินหมี่ขาวลวกธรรมดา ต่อมามีการนำเอาข้าวแคบที่ทำกันมาเนิ่นนานนั้นนำมาประยุกต์กัน โดยใช้หมี่ขาวลวกปรุงรสด้วยพริก น้ำตาล น้ำปลาให้เรียบร้อย แล้วนำมาพันกับข้าวแคบที่มีอยู่ ต่อมามีชาวบ้านนิยมกินกันมากขึ้น ทำให้นำเอามาเป็นอาชีพเสริมได้อีกอาชีพหนึ่ง ปัจจุบันทำให้มีคนชอบหมี่พันจำนวนมาก เพราะรสชาติที่อร่อยสามารถรับประทานเป็นอาหารว่างได้อย่างดีอีกด้วย ผ่านไปแล้วนะคะกับพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลแห่งนี้ แล้วคุณจะหลงรักความเป็นลับแลแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ